ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับนะประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับมาทำนายนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีกรกฎตัวตนของคุณจะเป็นยังไงนะครับเราเรียกว่าตนุคือตัวเราจะไปข้องแวะเกี่ยวเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะตนุของเราได้79นะครับนะเอาละนะครับเราอาจจะมีนะครับในลักษณะของความเครียด นะครับนะความเครียดสะสมนะอันเนี้ยที่เกิดจากคู่ครองนะฮะหรือคู่ค้าหรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับช่วงนี้นะครับก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเวรกรรมอะไรของเราหรือเปล่าเนาะทำไมเราแพ้ทางคนนี้จังเลยไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นะอาจจะเป็นคู่สัญญาก็ได้นะครับนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องมีสตินิดนึงนะครับการที่คุณได้พระเสาร์เนี่ยนะครับพระเสาร์เนี่ยความหมายคือว่านะครับเป็นดาวโทษทุกข์นะครับเป็นทุกข์แล้วดาวพระเกตเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบว่าคอยมากระตุ้นนะครับทำให้ความทุกข์ของคุณเนี่ยเกิดขึ้นนะซ้ำๆซากๆเวียนแล้วเวียนอีกนะครับอันนี้คุณต้องระมัดระวังแต่ข้อดีของดาวพระเสาร์คือเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะครับเป็นคนที่มีความละเอียดนะแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนคุณต้องเอาข้อดีของพระเสาร์มาช่วยนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องทนต่อความเจ็บใจคุณจะต้องทนต่อความทุกข์คุณจะต้องทนต่อนะครับสิ่งที่มันมีภาษาต่างๆที่มากระทบเรานะทำให้เราเองเนี่ยมีเรื่องนะขอให้คุณคิดว่ามันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะเรื่องไหนที่มันเหนือความควบคุมก็ขอให้วางอุเบกขาที่แปลว่าวางเฉยปล่อยเฉยนะครับนะหลักการเหตุผลต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณทุกข์คุณก็อาจจะต้องปล่อยบ้างวางบ้างนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรานึกไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับเราก็อาจจะฟังธรรมเปิดธรรมะฟังนะครับนะฟังในเนื้อหาของธรรมะไม่ได้ยึดติดที่ตัวบุคคลนะเพราะว่าคนที่เป็นบุคคลเนี่ยบางคนเขาก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วมาสอนแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่นะครับดี 100% ก็คือเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเขายังมีกิเลสไงแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นศาสดาของพวกเรานั่นหมายถึงว่าคุณก็นะฮะอ่านพระไตรปิฎกก็ได้หรือฟังแต่ก็อย่าไปยึดที่ตัวบุคคลนะฮะให้ยึดที่นะคำสอนของพระพุทธองค์นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการปล่อยวางการ ทำให้ทุกข์ต่างๆที่อยู่ในใจเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะฮะนะยังไงก็ยังยืนยันว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ายังดีเสมอนะครับแต่ด้วยความที่มันล่วงมา 2,000 กว่าปีแล้วพญามารก็มาดลเดือนจิตดลใจให้คนที่เป็นคนเผยแผ่ธรรมะนะฮะโดนกิเลสเล่นงานล่อสล่วงกันไปไม่รู้กี่คนแล้วนะก็อย่าไป อย่าไปยึดที่ตัวบุคคลนะฮะให้ยึดที่คำสอนนะครับยังไงก็คำสอนพระเจ้ายังเป็นอากาลิโกซึ่งยังอยู่ได้ตลอดผู้ใดเห็นธรรมนะครับผู้นั้นเห็นเรานะครับพระพุทธองค์คนตรัสไว้อย่างนี้นะครับอย่าเสื่อมศรัทธาในศาสนาหรือความเชื่อที่มันเป็นของแท้ของจริงนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเงินได้พระอาทิตย์นะครับนะแสงสว่างช่วยช่วงนี้การเงินเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนแสงสว่างนะครับมาช่วยทำให้คุณเองรอดพ้นเรื่องยุ่งวุ่นหรือปัญหาต่างๆการเงินของคุณดีมากๆและบังเอิญคุณเนี่ยเป็นคนที่เกิดนะครับนะในราศีกรกฎพอดีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะเสริมโชคด้วยการท่องคาถาพระประจำวันนะฮะพระประจำวันพระอาทิตย์6จบคุณท่องไปเลยนะถ้าท่านใดที่บ้านมีพญาครุฑหรือมีสิงห์ก็2สัปดาห์นี้เอามาห้อยคอซะนะแล้วขอพรนะเดี๋ยวคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินโหการเงินคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตนะก็ต้องอยู่ที่ศักยภาพนะใครที่ให้คุณก็คือ1ความสามารถคุณ2ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับนะคนที่มีศักยภาพต่างๆเขาจะคอยผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนฝูงสังคมเขาคิดยังไงกับคุณนะครับคนหมู่มากคิดยังไงกับคุณนะครับเขามองคุณเป็นมิตรนะเขามองคุณเป็นมิตรเป็นมิตรภาพที่ดีนะครับการที่คุณได้2 4เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่มิตรนะคู่มิตรให้ผล 90-100% เลยนะครับจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะสบายใจนะครับสามารถปรึกษาหารือ นะครับกับเพื่อนฝูงหรือคนที่ไว้ใจได้อย่างสนิทใจนะครับไม่ต้อง กังวลหรือระแวงแต่ต้องเอาเป็นเรื่องที่ไม่ได้แบบหนักหนาสาหัสเป็นความลับของครอบครัวหรือความลับบริษัทนะก็คือคุยกันสวนเสเฮฮาทั่วๆไปก็ยังปรึกษาได้นะครับนะแต่ว่าเอาละคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเจอคนที่คอยช่วยเหลือให้กำลังใจผลักดันสนับสนุนคุณรอบด้านนะครับดาวจันทร์เนี่ยนะครับเป็นดาวตัวคุณเองนะครับเพราะคุณราศีกรกฎดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวเพื่อนคุณโดยตรงเลยมาจากราศีกันเพื่อนฝูงเลยนะฮะและอีกภพเรือนมาจากเรือนวินาศก็แสดงว่าคุณน่ะลำบากหรือมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนหรือมิตรสหายคุณจะคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะคุณจะมีเกณฑ์ที่ได้กัลยาณมิตรที่ดีโอ้ยอันนี้ยินดีด้วยจริงๆนะแต่ก็ต้องดูพื้นดวงของแต่ละคนนะบางคนพื้นดวงคู่คอ เพื่อนฝูงไม่ดีอะไรไม่ดีมันก็จะลดทอนไปหรือไปออกเรื่องอื่นแทนนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของครอบครัวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศ ในครอบครัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวเป็นอย่างไงนะครับนะได้ไพ่63นะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้าง happy นะครับเพื่อนฝูงก็ดีนะครับได้คู่มิตรนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติก็ได้คู่มิตรนะครับลักษณะของการทำงานก็จะได้มิตรมาช่วยนะครับนะจะมีความไว้อกไว้ใจกันนะครับแล้วก็มีความเชื่อใจกันนะครับที่บ้านก็จะเป็นช่วงที่มีความสามัคคีสมัครสมานนะครับมีความรักปรึกษาหารืออะไรกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับการที่คุณได้ คู่มิตรนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรือนลาภะหรือราบผลของชาวราศีกรกฎอยู่แล้วนะครับนะมาจากราศีพฤษภนะครับแล้วก็จะหมักเรือนพันธุนะฮะในราศีตุลที่แปลว่าครอบครัวนะครับส่วนดาวอังคารเนี่ยมาจากกัมมะดีมากนะครับแล้วดาวอังคารก็มาจากเรือนปุตตะในราศีพิจิกก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ส่งเสริมชาวราศีกรกฎมากๆนะครับคุณจะมีคน คอยช่วยเหลือผลักดันญาติพี่น้องวงศาคณาญาติคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับคุณอยากเรียนต่อนะถ้าเขามีเงินเขาส่งคุณได้นะครับหรือจะไปเรียนต่างประเทศก็ได้หรือไปหาความรู้อะไรเพิ่มเติมที่เสริมทักษะทำให้คุณเองเนี่ยใช้มาประกอบอาชีพยังไงก็ได้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ happy จริงๆนะครับนะก็ใครอยากจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้ก็ถือว่า happy ยินดีมากๆเลยนะครับจะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากคนรอบข้างทั้งนั้นเลยยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกน้องหน่อยลูกน้องบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชาสินะครับมีความเคารพมากน้อยขนาดไหนดูแลเรายังไงบ้างนะครับนะโอเคได้พฤหัสนะครับเราจะได้ลูกน้องที่นะครับมีเหตุและมีผลนะครับเราจะอบรมสั่งสอนสอนสั่งเรื่องอะไรเขาก็จะฟังนะครับด้วยความเคารพนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติตามคุณมีโครงการคุณมีโปรเจกต์หรือคุณต้องการจะให้ลูกน้องหรือบุตรหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำอะไรได้หมดเลยคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ลูกเรียนพิเศษช่วงนี้สามารถบอกเขาได้นะแต่ต้องคุยด้วยเหตุผลนะว่าการที่คุณเสียสละจากการที่คุณจะต้องมานั่งเล่นนะคุณต้องไปเรียนคณิตเรียนวิทย์เรียนอังกฤษคุณมันมีประโยชน์อะไรกับคุณเด็กเขาจะฟังคุณด้วยเหตุผลนะครับตอนนี้นะครับนะแล้วก็ ลูกน้องคุณก็สามารถบอกกล่าวทิศทางของบริษัทองค์กรว่าเป็นยังไงคุณทำดีฉันเพิ่มโบนัสคุณทำไม่ดีบริษัทอาจจะเจ๊งหรืออะไรคือมันเป็นช่วงที่คุณปกครองลูกหลานด้วยคุณธรรมนะครับนะด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูเป็นดาวอาจารย์เป็นดาวครูบาอาจารย์นะเขาจะฟังคุณด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างถือเป็นดาวที่ดีนะครับนะท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของลูกหลานบุตรหลานนะหาโอกาสสวดมนต์บูชานะครับพระประจำวันดาวพฤหัสบดี19จบนะก็เอาแบบฉบับย่อก็ได้นะครับลองพิมพ์ดูนะครับนะคาถาพระประจำวันสำหรับคนที่มีลูกดื้อลูกหลานดื้อก็จะช่วยเป็นการเสริมเคล็ดได้หรืออาจจะไปขอพรนะครับนะพระพุทธโสธรนะครับนะพระอะไรก็ได้ที่เป็นปางสมาธินะครับเราลองไปขอพรท่านดูนะครับนะครับเอาละปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังคืออะไรนะปัญหาแล้วอุปสรรคของคุณได้50นะคุณจะมีปัญหาในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะครับนะก็คือพูดง่ายว่าคุณให้เหตุผลอะไรยังไงก็สุดแท้เขาจะไม่ฟังคุณเพราะเขาอาจจะปรามาสในความรู้ความสามารถของคุณอันนี้เป็นอะไรที่อึดอัดจริงๆนะครับนะคือเรามีความสามารถแต่เขาไม่ยอมรับในความสามารถของเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องปล่อยวางอ่ะคุณทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะแล้วเพราะบางคนเนี่ยคือเป็นคนหัวเก่านะทำอะไรเดิมๆนะฮะเทคโนโลยีก็ไม่รู้จักเปลี่ยนนะครับอย่างบางทีเนี่ย เราเนี่ยหวังดีนะอ่ะจะค้าขายก็ให้ทำสต็อกนะลงในคอมไม่เอาไม่ทำฉันถนัดจดก็ยังจดอยู่อะไรประมาณนี้อ่ะแนะนำให้ติดกล้องนะของหายบ่อยก็ติดกล้องไม่เอาไม่ทำคือพูดง่ายว่าไอเราก็หวังดีนะ เฮ้ยแต่เขาไม่โอเคกับเราอ่ะคืออะไรอ่ะ คืออะไรเราไม่เข้าใจนะคุณก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรยังไงทั้งสิ้นนะฮะมันเป็นกรรมของเขาให้คุณคิดอย่างนี้แล้วกันเพราะว่า เราหวังดีอ่ะเราหวังดีต่อองค์กรบริษัทเราหวังดีกับทุกคนน่ะแต่ทำไมเขาถึงปฏิเสธความหวังดีแล้วถ้าเกิดคุณยึดมั่นว่าสิ่งนี้ดีแล้วก็เถียงกันคอเป็นเอ็นน่ะในเมื่อคุณเอาสิ่งดีๆให้เขาเหมือนคุณเอาน้ำอ่ะเทลงแก้วนะฮะปรากฏว่าแก้วเขาดันฟั่มนะฮะในเมื่อภาชนะฟั่มคุณให้ความรู้หรืออะไรเขาก็ไม่ฟังคุณเอาเวลาไปให้กับคนที่เขาเป็นภาชนะหงายดีกว่าคุณพูดอะไรเขาก็จะเก็ตประมาณนี้ก็คือจะเป็นการบอกว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณแค่นั้นเองความรู้ความสามารถเราบอกไปแล้วคุณไม่ฟังมันก็เป็นเรื่องของคุณเป็นกรรมของคุณคุณก็ต้องรับผลของกรรมเราให้ในสิ่งที่ กัลยาณมิตรให้แล้วนะฮะแต่คุณปฏิเสธเองแล้วคุณก็ไม่ต้องมาโทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมฉันดีไม่พอนู่นนี่นั่นอะไรไม่ต้องไปคิดนะไม่ต้องไปคิดนะฮะเพราะว่าเขาคว่ำแล้วอ่ะนะมันก็ไม่มีประโยชน์ให้คิดว่าไม่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันก็จบแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่ครองเรามาดูแฟนซิแฟนเราเป็นยังไงบ้างแฟนอ่ะแฟนนะแฟนโอ้ยสุดยอดจริงๆนะฮะเอาอกเอาใจพังเงาพังงอนะครับนะดูแล take care อย่างดีนะสำหรับคนที่นะครับในพื้นดวงเกิดมาดาวพระจันทร์เด่นเช่นพระจันทร์กุมลักษณ์นะครับพระจันทร์อยู่ใน4 7 10นะครับอยู่ในพันธุปัตตนิและกัมมะต้องบอกว่ายินดีตบมือนะครับคุณมีเกณฑ์ที่แฟนนะครับอาจจะพาคุณไปฮันนีมูนนะครับมีเกณฑ์ที่แฟนคุณจะพาไปกินอาหารอร่อยมีเกณฑ์ที่คุณแฟนคุณจะไปอะไรนะจุดเทียนใต้แสงจันทร์นะฮะฟูมูลอะไรก็ว่ากันไปนะคุณจะมีเรื่องดีๆเรื่องความประทับใจแบบ2เด้งเลยดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกนะครับเมื่อดาวความรู้สึก2ดวงมาปรากฏพร้อมกันนั่นหมายถึงว่าคุณมีเหตุที่แฟนจะสร้างความประทับใจคุณขั้นสุดนะครับแบบเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างบางทีซื้อบ้านให้ซื้อรถให้คือทำให้ทุกอย่างที่คุณชอบอะสิ่งไหนที่คุณชอบผมจะทำให้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของคุณด้วยนะถ้าในพื้นดวงคุณมีดาวจันทร์ที่เด่นนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปนะคุณจะมีโอกาสที่จะได้แบบนี้แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าข่ายนี้ก็อย่างน้อยก็อาจจะมีนะครับ คำพูดที่ให้กำลังใจหรืออาจจะซื้อของขนมของอะไรมาฝากแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบ โปรยด้วยดอกกุหลาบเลยอ่ะนะครับนะคือค่อนข้างจะ happy มากนะอันนี้ก็ยินดีกับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับเรื่องความรักคุณถือว่าดีนั่นเองนะครับเอาละต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะฮะคุณต้องระมัดระวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับนะสิ่งที่กังวล นะครับก็99มันเป็นเรื่องของเคราะห์กรรมเวรกรรมจริงๆ นะครับก็อันเนี้ยไม่มีอะไรเลยนอกจากเคราะห์กรรมดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวความเชื่อเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะก็โรคเวรโรคกรรมนะไม่มีอะไรนะวิธีการแก้โรคเวรโรคกรรมก็คือสวดมนต์ไหว้พระขออโหสิกรรมสวดมหาเมตตาใหญ่บ่อยๆนะครับนะแล้วก็เวลาเจอคนไหนที่เป็นศัตรูนะก็ระลึกอยู่ในใจข้าพเจ้าขอ แผ่เมตตาให้กับคนนี้ชื่อนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันอดีตชาติปางไหนก็ไม่รู้นะฮะก็ขอให้ ทุกข์หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้นเลยแล้วคุณพยายามยิ้มให้เขาบ่อยๆถึงแม้เขาจะเกลียดขี้หน้าคุณนะ คุณแผ่เมตตาแล้วคุณต้องยิ้มให้เขาด้วย นะครับนะหรืออาจจะซื้อกาแฟไปให้ซื้อลูกอมไปให้หรืออะไรไปให้เพราะเรารู้ว่ามันคือกรรมของเราในเมื่อเรากรรมแต่เราไม่รู้ไงว่าชาติที่แล้วเราไปฆ่าล้างโคตรเขาหรือเปล่านะฮะเราไปทำอะไรเขาหรือเปล่านะฮะเขาถึงเกลียดขี้หน้าเราขนาดนี้ทำดีขนาดไหนมันก็ไม่เคยเห็นคุณค่านะเห็นเราเป็นอากาศธาตุไม่เป็นไรนะชาติที่แล้วทำอะไรจำไม่ได้แต่ชาตินี้นะให้ระลึกว่าคนที่เราทำดีแทบตายแต่มันยังเกลียดขี้หน้าเราก็แสดงว่ามันมีกรรมเมื่อมันมีกรรมทำยังไงนะครับเราก็ต้องให้ทานด้วยรอยยิ้มนะแล้วก็แผ่เมตตาขออโหสิกรรมหรืออะไรยังไงว่ากันไปนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนใจฟ้างเขาก็จะให้อภัยคุณแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนใจไม่ฟ้างก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราทำได้เท่าที่เราทำนะแล้วก็เดี๋ยวชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับประมาณนี้แล้วมันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะครับนะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความสำเร็จสิ่งใดที่จะทำให้คุณสำเร็จนะครับในทุกเรื่องนะครับที่คุณปรารถนามีอะไรบ้างนะครับ78ได้คู่มิตรอีกแล้วโอ้โหนี่ก็มิตรนี่ก็มิตรนี่ก็มิตรโอ้โหมีแต่คนช่วยทั้งนั้นเลย นะครับคู่มิตรนะครับสุภะคุณจะได้มิตรสหายมาช่วยนะครับแต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับท่านเป็นดาว มาจากคู่นะฮะคู่สัญญานะครับแล้วก็ราหูเองท่านจะมาจากเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับคนที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็คือคนที่คุณเคยมีบุญคุณกับเขาอะนะครับคนที่เคยมีบุญคุณแล้วคนที่แบบว่า แต่คุณก็ต้องเลือกใช้นะบางคนคนที่เราเคยช่วยเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะลำบากเขาอาจจะช่วยคุณในลักษณะของคำปรึกษาหรืออะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เราเคยช่วยแล้วเขามั่งมีสีสุขเขาร่ำรวยแล้วเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะ support ช่วยเหลือคุณได้นะครับนะและด้วยความที่ดาวเสาร์ราหูเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่ยอมตายถวายชีวีนะคุณจะได้มิตรที่ดีนะครับมีเพื่อนที่ดีมีคนคอยช่วยคุณที่ดีนะครับแต่บุคลิกลักษณะเขาอาจจะ เก้งเก้งกังๆออกนักเลงออกเกเรเกเรหน่อยนะครับนะแต่ก็เอาละเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับเรานะครับนะ ดาวความสำเร็จนะครับก็จะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะครับทำบางสิ่งบางอย่างเพราะคู่นี้เขาเรียกเป็นคู่อิทธิพลนะครับคู่อิทธิพลและคู่อิทธิพลที่อยู่ในภพของนะครับสุภะก็แสดงว่าคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะได้คนที่มาช่วยเหลือคุณเนี่ยนะครับแบบเป็นผู้ที่มีอิทธิพลแต่แน่นอนครับคนที่มีอิทธิพลเนี่ยมันไม่มีคำว่าบริสุทธิ์อยู่แล้วมันจะมีนัยยะซ่อนเร้น นะครับคุณก็ต้องระมัดระวังนะจะเซ็นสัญญาหรือจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับคุณก็จะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับนะตราบใดที่คุณยังเป็นคนอึดอดทนและคุณเป็นนักพัฒนายังไงก็ความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกิจการงานกันบ้างนะครับงานของคุณจะเป็นเยี่ยงใด งานของเราได้17นะครับงานของคุณนะครับมีเกณฑ์ที่พุ่งทะลุกราฟกันเลยทีเดียวนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนนะครับตำแหน่ง2ขั้น3ขั้นแบบทะลุปุโป่งนะฮะด้วยความที่คุณได้คู่ธาตุไฟนะถ้าเกิดท่านใดที่เคยทำผลงานเข้าตานะครับก็รับรองเลยคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของการงานแน่นอนนะครับคุณจะเป็นตัวเลือกสำคัญนะครับของคนที่จะทำให้คุณก้าวหน้านะครับอย่าลืมว่าดาวอาทิตย์สำหรับคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะหรือดาวพึงพอใจนั่นเองส่วนดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนคู่สัญญานะครับแล้วด้วยความที่เราได้คู่ธาตุไฟเนี่ยแผดเผานะมันก็จะแปลว่ามันจะมีความสำเร็จเรื่องของการงานนะครับแบบจากตำแหน่งนี้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าเลยก็มีเหมือนกันนะอยู่ที่ผลงานของคุณนั่นเองนะครับนั่นหมายถึงว่าตอนนี้คุณอยากจะทำอะไรจะเป็นบาทเป็นฐานนะครับจะเป็นฐานให้คุณเนี่ยมีกำลังนะครับเพื่อคุณจะเจริญก้าวหน้าในอนาคตและจะเป็นช่วงที่คุณทำงานและเข้าตาหัวหน้างานเขากำลังจ้องมองคุณอยู่นะครับที่จะอวยยศอวยตำแหน่งให้คุณถ้าผลงานของเก่าคุณทำมาดีนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยการงานมีโอกาสรุ่งเรืองนั่นเองนะครับนะ ต่อไปครับโชคลาภนะฮะที่ทุกคนรอคอยนะฮะนะเลขมงคลของคุณคืออะไรนะไปเสี่ยงโชคกัน48นะฮะนะ สำหรับท่านที่ใจหวิวสำหรับท่านมีความรู้สึกว่าโอ้โหร้อนรนถ้าไม่จัดตัวนี้แล้วฉันจะนอนไม่หลับเนาะบริหารจัดการไปได้เลยนะครับนะแต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจละกันนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขทีนี้เรามาดูจากภพเรือนเนี่ยนะครับคุณก็มีเกณฑ์นะฮะที่จะได้โชคได้ลาภ นะครับมาจากใครมาจากเพื่อนนะเพื่อนนะครับเพื่อนที่ เจ็บไข้ได้ป่วย นะด้วยความที่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสหชะและเป็นดาววินาศนะครับนะในราศีกันกับในราศีเมถุนแล้วราหูเนี่ยนะครับท่านมาจากเรือนมรณะนะครับบางคนก็อาจจะฝันถึงเพื่อนที่ล่วงลับจากไปนะครับหรือบางคนก็อาจจะไปงานขาวดำของเพื่อนนะฮะแล้วก็อาจจะเอาตัวเลขเอาฝาโลงเอาอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละนะครับนะจะเมื่อไหร่ก็ได้จะ5ปี10ปีหรืออะไรก็ถ้านึกได้อะไรได้นะครับนะหรือคนที่สนิทนะครับจะเป็นเพื่อนก็ได้จะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ได้หรือจะเป็นคนรู้จักก็ได้ที่รู้สึกสนิทสนมก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้คุณเองเนี่ยนะครับไปเสี่ยงโชคอะไรยังไงก็ได้หรือบางคนเนี่ยไม่เอาอาจารย์รู้สึกว่าแหมมันเรื่อง hardcore รุนแรงกันไปเลยเอาแบบเอาเรื่องอย่างอื่นได้ไหมก็เอาบิลค่านู่นค่านี่ของเพื่อนก็ได้นะฮะเช่นบิลค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตค่ารถค่าอะไรเรื่องที่เพื่อนมรณะเนี่ยเศร้าอกเศร้าใจอ่ะนะฮะก็เอาไปเสี่ยงโชคได้เผื่อมีโชคแต่อันนี้ก็ต้องบอกนะเป็นดุลพินิจนะเฉพาะตัวนะครับสำหรับคนชื่นชอบเขาก็จะมี วิธีนะครับในการบริหารจัดการของเขาเองอะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับอ่ะสิ่งวินาศสิ่งที่เราต้องระมัดระวังสิ่งที่เราต้องอยู่ห่างๆนะครับนะไม่ควรเข้าแกะนี่คือกรรมของคุณจริงๆ7 7คู่ครองนะครับนะ คู่ครองคู่สัญญานะครับนั่นหมายความว่า เขามาย้ำนะครับว่าคนไหนที่มีคู่ครองที่ไม่ดีนะครับชีวิตนี้ปอกลอกอย่างเดียวไม่เคยเอามาให้นะครับขออย่างเดียวนะครับอันนี้คุณต้องระมัดระวังนะครับหนึ่งในความหมดตัว หนึ่งในความชิปแล้วก็แอนแล้วก็หายของคุณเนี่ยนะเกิดจากคู่ครองหรือแฟนที่มันไม่ค่อยดีนะครับอยู่หลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงนะครับขอ ไปลงทุนขอไปอะไรยังไงก็หลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงนะอ้างคนนู้นอ้างคนนี้อ้างคนนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเพราะว่าไพ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไพ่77เนี่ยเป็นไพ่ที่รุนแรงมากๆเป็นไพ่ที่แบบอาฆาตแค้นเป็นไพ่ที่หาดีเกี่ยวกับในเรื่องโอ้โหไม่ดีอ่ะคือท่านดีถ้าอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่บังเอิญท่านอยู่ในเรือนวินาศเราเลยต้องอ่านเรื่องวินาศนะเราไม่ได้ไปโทษท่านนะว่า77ไม่ดีนะบังเอิญท่านอยู่ในเรือนวินาศเราก็เลยต้องอ่านไม่ดีนะประมาณนี้นะครับนะทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะก็ หลบหลบหลีกหลีกแล้วก็ คู่ครองหรือแฟนเก่าจะมาเคลียร์นู่นนี่นั่นก็อย่าไปไม่ต้องเคลียร์เลยนะช่วง2สัปดาห์นี้ฉันจะมาเคลียร์หาความชัดเจนนู่นนี่ถ้าจะเคลียร์จริงไปเคลียร์ที่โรงพักนะอย่าไปเคลียร์เปลี่ยวๆนะเดี๋ยวคุณโดนโอ้โหอย่างที่ข่าวออกอ่ะนะหลบหลีกเลี่ยงใครมาขอเคลียร์คืนดีขออะไรกันในช่วงของวีค2สัปดาห์นี้ไม่ต้องไปเลยนะฮะไม่ต้องยุ่งเลยเขาเรียกว่าช่วงนี้คนไหนที่เป็นคู่หรือเป็นคู่สัญญานะครับก็ต้องตัดบัวอย่าให้เหลือใยก่อนนะฮะสัก2สัปดาห์นะหลังจากนั้นเราค่อยว่ากันนะครับนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะฮะรวยๆเฮงๆปังๆผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ